สวัสดีครับผม สวนรวยแล้วร้อยล้านนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์คุณยายสงวนนะครับ ซึ่งคุณยายคนนี้เขาปลูกต้นไม้มากว่า ยี่สิบห้า ปีเกือบ สามสิบ ปีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปสัมภาษณ์คุณยายสงวนกันนะครับ ว่าก่อนที่เขาจะมาปลูกต้นไม้ได้ ยี่สิบห้า ปีนะครับเขาผ่านอะไรมาบ้างนะครับ เจออุปสรรคอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ดินอะไรปลูกนะครับ แล้วลงทุนไปกี่บาทนะครับ ใน ยี่สิบห้า ปีนี้ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คุณยายสงวนกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปสัมภาษณ์คุณยายสงวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สวนรวยแล้วร้อยล้านด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่รายการสวนนั่งแล้วรวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ยายสงวนกันเลยครับ ไปดูกันเลยไป และตอนนี้นะครับ เราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนกันนะครับ ไป เราไปสัมภาษณ์เจ้าของ การเริ่มปลูกต้นไม้นี้ เราเริ่มต้นด้วยใช้งบอะไรนะครับ
ไม่มีสักอย่าง ไม่มีสักบาท ทำเอง ปลูกเอง ทำปุ๋ยหมักเอง ผสมดินเอง ผสมดินก็เอาใบไม้ต้นไม้ที่มันร่วงลงมา เอามากองแล้วไอ้ให้มันแห้งแล้วก็กบไว้ผสมกับดิน แล้วน้ำหมักที่เราหมักไว้ที่น้ำแกงน้ำอะไรที่เราเอาทิ้ง แล้วก็ใส่ถังไว้ แล้วเวลานี้เราก็เอาน้ำใสๆเนี่ยกรองเอาน้ำใสๆเอาไปผสมน้ำเปล่าค่อยรดต้นไม้ กากอาหารที่มันนี่เราก็เอามาผสมกับดินกับใบไม้ที่เราหมักไว้เอามาทำผสมกับดินเวลาปลูกต้นไม้ ก่อนที่จะเอามาปลูกต้นไม้เราทำให้มันแห้งก่อนไอ้พวกดินผสมกับไอ้กากเศษอาหารเนี่ยให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยมาปลูกต้นไม้ ไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทเรารักในอย่างเราทำดินปุ๋ยที่ต้นไม้อย่าไปทิ้งใบไม้อะกองกองไว้แล้วก็เอารดน้ำทุกวันไม่ไม่ต้องให้มันแห้งให้มันเปื่อยไวๆบางทีก็ขุดหลุมฝังไปสักเจ็ดวันหรือเดือนนึงแล้วก็ขุดขึ้นมามันก็เปื่อยแล้วผสมใส่กระถางไว้เวลาเราปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกได้ง่ายแค่นั้นเลย
แล้ว
ปลูกต้นไม้เรารักได้อย่าง
แล้วการปลูกต้นไม้นี้มีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ ตอนเริ่มปลูกแรกๆนะครับ
ไม่มีปลูกต้นไม้ได้ไม่ว่าเพาะเม็ดเพาะอะไรรอบทุกรายไม่มีตายเข้าใจเรารักปลูกได้อย่างได้หมด
เริ่มปลูกตั้งแต่กี่ปีแล้วครับ
หลายปีแล้วตั้งแต่คนสัมภาษณ์เกิด เออ หลายปีแล้ว แจกเลย แจกพันธุ์ไปให้คนอื่นปลูกบ้าง ส่วนมากพวกที่เราแจกไปเอาไปตายหมด เพราะไม่มีใจรักก็ไม่ค่อยสนใจ เอาไปตายหมดอ่ะ ไม่มีรอด แต่
แล้วเคยมีคนมาขอต้นต้นไม้อะไรไหม
มี ปลูกหมดบ้านนี้ปลูก ต้นหอม ผักกาด ต้นพริก เนี่ย ให้คนมาขอไปกิน มีหมดทุกอย่าง ไม่ว่าดอกไม้ ต้นไม้ ต้น ชมพู่ก็ได้กินลูกต้นฝรั่งก็ได้กิน เดี๋ยวนี้จะเริ่มปลูกอินทผลัม เอาเม็ดมาเพาะ เริ่มจะปลูกแล้ว เราจะได้กินเม็ด เออ เออรักเราชอบ ปลูกได้ทั้งนั้น แค่นี้ สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ ขอให้ทุกๆคนจงโชคดี มั่งมีเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ คิดหวังสิ่งไหนก็ได้ร่ำรวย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 ขอให้โชคดีโชคดีนะจ๊ะ